เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand
และตอนนี้เราจะดูภูมิรัฐศาสตร์โลกการเมืองโลก ผ่านสายตาของอาจารย์รองศาสตราจารย์ดรปณิธานวัฒนายากรครับ สวัสดีครับอาจารย์ปณิธานครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณวาสนพงศ์ครับ
วันนี้ขอถอยห่างออกไปมองโลกทั้งใบก่อน และเดี๋ยวค่อยมองมาที่ประเทศไทยนะครับอาจารย์ทราบว่าอาจารย์มีเวลาสั้นมาก เราเริ่มเลยอาจารย์ครับ BRICS มีสมาชิกใหม่ทำให้ภูมิรัฐศาสตร์โลกเปลี่ยนไปอย่างเป็นทางการหรือยังครับอาจารย์ครับ
ก็จริงๆก็ไม่มากนะครับ เพราะว่าการที่จะรวมกลุ่มกันเพื่อที่จะเสนอทางเลือก
อือฮึ
ในการค้าการลงทุน โดยเฉพาะการตั้งกองทุนการเงินระหว่างประเทศใหม่ที่เป็นหนึ่งในข้อเสนอของกลุ่มนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็อาจจะมีการพัฒนาไปถึงสกุลเงินตราใหม่นะครับ
อืมฮึ
คงต้องใช้เวลานะครับ แต่ว่าใช่ครับก็เป็นทางเลือกใหม่ในการประชุมในระดับนานาชาติที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจนะครับซึ่งในอนาคตก็อาจจะเทียบได้ใกล้เคียงกับ
ค่ะ ครับ
จี ยี่สิบ นะครับ เพราะว่าขณะนี้ก็มีความชัดเจนแล้วนะครับว่าหลายประเทศสนใจนะครับ แล้วก็ที่สำคัญจะในกลุ่ม
ฮึ
BRICS ซึ่งจะมีสมาชิกใหม่
อืม
หลายสิบประเทศนะครับอย่างเช่นซาอุดีอาระเบียและอีกหลายประเทศรวมทั้งประเทศไทย
ครับ
ซึ่งก็
ห้า
แสดงความสนใจที่จะเข้าไป
ครับ ครับ
ก็จะรวมกันแล้วประชากรเกือบครึ่งโลกครับ คุณวัฒนพงศ์ครับ
ห้า
แล้วก็ จี ดี พี ก็จะใหญ่กว่า จี ยี่สิบ ในอนาคตนะครับ
ห้าห้า
ว่ากันว่าบางทีก็ถ้านับกันไปนับกันมาก็ใหญ่แล้วนะครับ เพราะว่ามีทั้งจีนทั้งอินเดียทั้งรัสเซีย
ใช่ ห้า
นะครับ แล้วก็มีบราซิลด้วยนะครับ
ครับ ครับอาจารย์แต่เห็น
เพราะฉะนั้นก็ไปเพราะฉะนั้นก็ถือว่าจะในจะเป็นทางเลือกได้ในอนาคตถ้าเกิดสามารถตกลงกันได้นะครับ ในเรื่องการจัดระบบใหม่ครับ
ฮะทีนี้ผมเห็นข่าวว่าทางอินเดียเขาอาจจะไม่ได้เข้าร่วมในการที่จะผลิตไอ้ไอ้ไอ้เงินตรายี่ห้อใหม่นี้ขึ้นมาหรือหรือยังไงอาจารย์สุดท้ายเป็นยังไงครับ
ยังครับ เพราะว่าทั้งอินเดียทั้งจีนขณะนี้ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับ
ห้า
ว่าจะลงเงินลงทุน
อืมอืมเอาทองคำมารวมกันอะไรอ่าครับครับ
เป็นผู้จัดการกองทุนที่ต้องรับผิดชอบ
ครับ
ในเรื่องการออกเงินมากน้อยขนาดไหน เพราะว่า
ห้า
หนึ่งเศรษฐกิจตัวเองก็ยังไม่ได้ดีมากนะครับสองก็คือว่าทั้งสองสามประเทศเนี่ยครับยกเว้นรัสเซียเนี่ยนะครับก็ยังค้าขายอยู่กับตะวันตกกับสหรัฐกับพันธมิตรเป็นหลักรัสเซียโดนคว่ำบาตรไปเยอะนะครับ
ห้า อืม อืม ฮะ
ก็ถือว่าแตกต่าง
ครับ
แต่ว่าก็สองประเด็นนี้ก็ทำให้สองประเทศเนี่ยยังไม่มีทีท่าชัดเจน เพียงแต่ว่าก็ผลักดันให้กลุ่มประเทศแอฟริกา นะครับ สี่สิบห้าสิบ ประเทศนะครับรวมกลุ่มกันให้นะเข้มข้นขึ้นในในกลุ่มบริกนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นพัฒนาการใหม่ครับคุณ
อืม ครับ
วัฒนพงศ์
ครับ ถือว่าเขย่าบัลลังก์โลกตะวันตกถึงจะไม่เร็วก็ตามใช่ไหมครับอาจารย์ อย่างน้อยก็ ก็ขั้วมันก็คงจะเริ่มเด่นชัดขึ้นมาว่ามันจะมีอีกขั้วหนึ่งเกิดขึ้นไม่ได้เป็นโลกขั้วเดียวอย่าง อย่างหลังยุค เก้าสิบ มาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน
ใช่ครับ
อ๋อ ก็ ก็อย่างน้อยไทยก็มีทางเลือกมากขึ้น เราก็ เราก็สนใจ BRICS อยู่มากเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับก็เป็นทางทางเลือกที่ดีนะครับนึกสภาพว่าถ้าเราค้าขายกับจีนกับอินเดียกับรัสเซียมากๆในอนาคตกับแอฟริกาเนี่ยพันกลุ่มนี้ก็จะสะดวกขึ้นเยอะครับคุณวัฒนพงศ์ครับ
อืม ครับ อ่ะ อ่า ครับ ครับ อาจารย์ครับ ในยูเครนเราก็ยังจับตา คือโลกอาจจะปรับตัวไปได้บ้างแล้วจากศึกในยูเครน คือ คือคนก็ต้องอยู่ต่อไป lives go on นะฮะ คือคนก็ปรับตัวกันไป ถึงแม้จะบาดเจ็บกันก็ต้องปรับ ปริโกซินเพิ่งเสียชีวิตจากเครื่องบินตก เอาอันนี้เราก็ต้องพูดไปตามรายงานข่าวตามที่คุณปูตินยืนยันนะครับ อาจารย์มองว่าจะสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรใน ในสงครามยูเครนจะมีอะไรคืบหน้าไปในทิศทางที่เป็นบวกไหมครับอาจารย์ครับ
ครับก็อาจจะเข้าสู่การเจรจาได้เร็วขึ้นนะครับอันนั้นก็เป็นความหวังอยู่แล้ว
อือฮึ อืม
ของหลายฝ่ายนะครับมีสัญญาณออกมา
ครับ
ค่อนข้างที่จะดีขึ้นในการประชุมอย่างเช่นกับซาอุดิอาระเบียที่ได้จัดการประชุมเรื่องนี้ไปเมื่อเร็วๆนี้นะครับ
อ่า ที่เจดด้า อ่าครับครับ ครับ
การผนึกระบบของกลุ่มทหารรับจ้างหลายสิบกลุ่มรวมทั้งกลุ่มนี้ซึ่งมีปัญหาเยอะนะครับมีปัญหาในขณะที่เรียกว่าจะเข้ามาโจมตีเมืองหลวงของรัสเซียด้วยซ้ำนะครับซึ่งชาวรัสเซียจริงๆเนี่ยคาดคาดอยู่แล้วว่ามันจะเกิดโศกนาฏกรรมกับหัวหน้ากลุ่มกองกำลังแวกเนอร์อยู่แล้วนะครับถ้าทำแบบนั้น
ฮะ อืม มอสโกครับอืม อือฮึ อืม
เพราะว่าระบบรัสเซียเองก็เราก็ทราบกันดีอยู่ว่าเขาจัดการกับ กลุ่มกบฏแบบนี้ค่อนข้างเด็ดขาดนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ ในแง่บวกก็คือการผนึก ระบบ ทหาร ให้ควบคุมได้เป็นระบบขึ้นของรัสเซียก็จะดีขึ้นก็หมายความว่าอำนาจต่อรองของรัสเซียในสมรภูมิหรือว่าความได้เปรียบก็จะชัดเจนขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้นำไปสู่การเจรจาได้มากขึ้นนะครับเพราะว่ายูเครนก็กำลังประสบภาวะชะงักงันนะครับและมีปัญหาค่อนข้างเยอะในเรื่องการส่งกำลังบำรุงแต่ทั้งหมดเหล่านี้มันมีหลายท่าครับคุณวัฒนพงศ์ครับ
<chuckles>
มันมันยังต้องท่าต่อไปอีกสองสามต่อสองสามชั้นก็ยังไม่มีใครได้คาดเดาได้จริงๆเลยนะครับว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงแต่อย่างน้อยๆประธานาธิบดีปูตินก็กู้หน้าตัวเองขึ้นมา
ห้า
ภาพลักษณ์ก็ดูดีขึ้นว่าสามารถจัดการกับกลุ่มต่างๆที่แข็งข้อได้นะครับ
ห้า
แล้วก็คงจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ง่ายๆอีกต่อไปครับ
ครับ โอ้
มีการปลดผู้นำอีกหลาย คนนะครับที่แข็งข้อทั้งที่เป็นข่าวและไม่เป็นข่าวในรัสเซียนะครับอันนี้ก็เป็นการกวาดล้าง
โอ้ ครับ
นะครับ
กระชับอำนาจอืม
ความ ความเห็นต่างของกลุ่มต่างๆด้วยครับ
อืม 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 ท่านปูตินก็เอาอยู่เสมอนะครับ อืม <tsk> แหม เป็นผู้นำยาวๆนี่ก็ยากนะครับ อาจารย์ครับ อืม
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราคงจะมาว่าต่อสำหรับผู้นำยาวๆ แต่ว่าตอนนี้ประธานาธิบดีสหรัฐปีหน้าก็น่าจะมีการเลือกกันอีกรอบ เวลาผ่านไปเร็วเหลือเกินครับ อาจารย์ครับประธานาธิบดีทรัมป์นี่แปลกมากรอบนี้อดีตนะครับ เนื่องจากว่าคือต้องคดีแต่ว่าเรตติ้งขึ้นแปลกมาก แล้วก็คือล่าสุดเนี่ยไปถ่ายภาพประกอบแฟ้มคดี ซึ่งซึ่งข้อกล่าวหาที่จอร์เจียก็คือขัดขวางการคือเปลี่ยนผลการเลือกตั้งในในรัฐจอร์เจียนะครับ อาจารย์มองการเลือกตั้งในสหรัฐและการเมืองในสหรัฐยังไงบ้างครับ
ครับก็เป็นไปตามลักษณะนิสัยของคนอเมริกันนะครับ
ฮะ
ที่ชอบเชียร์ฝ่าย
มวยรองฝ่ายค้านอ๋อ
ค้านหรือฝ่ายตรงกันข้ามนะครับ
ฮะฮะ
รัฐบาลเป็นประจำก็มีอยู่สองฝ่ายเท่านั้นเองนะครับฝ่ายรัฐบาลกับฝ่ายค้าน
อืม ครับ
ฝ่ายหนึ่งเป็นรัฐบาลนานหน่อย
อืม
ฝ่ายค้านก็ได้รับคะแนนนิยมกลับมาสลับกันไปสลับกันมาไม่มีใครครองอำนาจได้ยาวนานถาวร
อืม
ตลอดไปนะครับบางครั้งอาจจะนานหน่อยในช่วงสงครามนะครับสงครามโลกเป็นต้นนั่นนะครับ
ครับ ฮะ
อย่างเช่นพรรครีพับลิกันที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญในเรื่องการ ใช้กำลังจัดระเบียบโลกนะครับมากกว่าเดโมแครตซึ่งจะมองถึงเรื่องของปัญหาสังคมสวัสดิการการศึกษาภายในเป็นหลักนะครับแต่ทั้งหมดเหล่านี้
ครับ อือฮึ
ก็ก็เป็นหนึ่งลักษณะนิสัยของคนอเมริกันที่ลงคะแนนอยู่แล้วนะครับก็ไม่ไม่ใช่เรื่องแปลกใจอะไร
ครับ
พวกเราที่เคยอยู่ที่สหรัฐมาหลายสิบปีก็ก็เห็นปรากฏการณ์ตรงนี้เป็นระยะระยะ
อือฮึ
ประเด็นที่สองคือประธานาธิบดีทรัมป์เองเนี่ยเป็นบุคคลที่มีลักษณะพิเศษอย่างที่เราทราบนะครับ
อืม
มีลักษณะเด่นในการสื่อสาร
ครับ
มีความสามารถในเรื่องของการทำธุรกิจถึงแม้ว่าจะล้มลุกคลุกคลานในเชิงธุรกิจมานานเหมือนกันแต่คนก็นิยมชมชอบครับ
ฮะ ครับ
เหมือนกับหลายประเทศนะครับรวมทั้งประเทศไทยคนก็นิยมชมชอบนักธุรกิจที่มีความสามารถสูงๆเพราะว่าเชื่อมั่นว่าจะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นได้
อือฮึ <chuckles> ครับ
นะครับอันนี้ก็เศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลกรวมทั้งสหรัฐนะครับเพราะฉะนั้นประธานาธิบดีทรัมป์ก็จะดูดีกว่าประธานาธิบดีไบเดนนะครับ
ฮะ
แล้วก็แล้วก็จริงๆก็ประเด็นที่สามก็คือความขัดแย้ง เรื่องกับจีนเนี่ยนะครับ
อืมฮึ
ก็ดูเหมือนกับว่า กับรัสเซียเนี่ยนะครับก็ดูเหมือนกับว่าประธานาธิบดีทรัมป์จะมีความชัดเจนกว่านะครับแล้วก็แล้วก็สุดท้ายคนอเมริกันก็เชื่อว่าต้องมีเรื่องของการเมืองการกลั่นแกล้งอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีมีเรื่องเกี่ยวข้องกับการผลประโยชน์ทับซ้อนลูกชายประธานาธิบดีก็ดีให้อื่นก็ดีก็ก็เลยทำให้คะแนน
ครับ ฮะ อืม อา
ของนายทรัมป์ เข้มดีขึ้นโดยเฉพาะไม่มีคู่แข่งในพรรครีพับลิกันเนี่ยเลยทำให้คะแนนเนี่ยเป็นระบบมีเอกภาพเสียงไม่แตกนะครับคุณวัฒนพงศ์ครับ
ฮะ ดังนั้นดูเหมือนว่าถ้าทิศทางเป็นแบบนี้ไม่มีอะไร เกินคาดไปกว่านี้เนี่ยนะฮะประธานาธิบดีทรัมป์ก็จะเป็นจะเป็นแคนดิเดตประธานาธิบดีเออหมายถึงว่าอดีตอดีตคุณทรัมป์อดีตประธานาธิบดีจะกลับมาเป็นคู่แข่งของของเอ่อท่านไบเดนคำถามหนึ่งคือทำไมผู้นำอายุน้อยถึงไม่ฮิตในอเมริกาฮะคือคือคุณทรัมป์นี่เจ็ดสิบเจ็ดโอ้คุณไบเดนนี่ก็อย่างที่ทราบแปดสิบกว่ากว่าเข้าไปแล้วแล้วก็แล้วก็แล้วก็คนก็จับตามองเหลือเกินเรื่องสุขภาพของของอายุที่เยอะ เอ๊ะทำไมผู้เอ่อผู้นำอายุน้อยๆไม่ไม่ฮิตครับ
ครับก็มีบ้างนะครับ อย่างเช่นในอดีตประธานาธิบดีจอห์นเอฟเคนเนดี
เจเอฟเค อา ใช่ครับ
ประธานาธิบดีคลินตันนะครับแม้แต่ประธานาธิบดีโอบามา
ครับๆ
แต่ว่าใช่ใช่ครับโดยทั่วไป
ครับ ในยุคเนี้ยครับ ครับๆครับ
ครับระบบระบบซับซ้อนมากครับคุณวัฒนพงศ์อย่างที่เราทราบแม้แต่การเลือกตั้งประธานาธิบดีก็ไม่ใช่เลือกตั้งโดยตรงอย่างที่หลายคนเข้าใจนะครับ
ครับ ครับ อาครับ
แต่เลือกตั้งตัวแทนไปเลือกประธานาธิบดีอีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่ๆ ครับ
และก่อนที่จะเลือกตั้งประธานาธิบดีก็จะต้องมีการแข่งขันระหว่าง
อา
ตัวแทนของพรรคต่างๆ ในมลรัฐต่างๆ
ครับ
ในรูปแบบต่างๆกันไปนะครับ
ครับ
แต่ละมลรัฐก็แข่งขันแตกต่างกันไป
ครับ ครับ
นั้นคนที่อายุน้อยๆกำลังวังชามีไม่มากหรือว่าพรรคอิสระ ซึ่งพยายามพัฒนาเป็นทางเลือกที่สามเนี่ย
ครับ
ก็ล้มละเลระนาดแล้วก็มีอันเป็นไปนะครับ
อืม ๆ
เพราะว่าประสบการณ์อาจจะไม่พอ ทุนทรัพย์อาจจะไม่พอใช้เงินเยอะนะครับ เยอะมหาศาล
ครับ ครับ
ในรอบหลายปีที่ผ่านมามีคนตั้งข้อสังเกตมีงานวิจัยเรื่องพวกนี้ว่าใช้เงินมากกว่าที่หลายคนคาดนะครับ
มหาศาล
แล้วก็
อืม อืม
แล้วแล้วที่สุดแล้วเนี่ยนะครับในยามที่โลกผกผันเนี่ยคนก็ต้องการคนที่มีประสบการณ์พอสมควร
อืม
นะครับ จะมาจัดการกับจีนไปจัดการกับรัสเซียนะครับ เพราะว่าประเทศเหล่านั้นก็ถือว่าเป็นมหาอำนาจที่เข้มแข็งขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ทั้งหมดเหล่านี้ก็ทำให้คนอายุน้อยๆ อาจจะ มีโอกาสน้อยลงในช่วงนี้ครับ แต่ว่าสักพักหนึ่งเราคงจะเห็นคนรุ่นใหม่ตอนนี้ก็เริ่มเห็นแล้วนะครับ
อืม
วุฒิสมาชิกวุฒิสภาในแล้วก็สภาผู้แทนราษฎร
อืม
ตอนนี้มี
อืม
นักการเมืองรุ่นใหม่ทยอยเข้ามาเต็มไปหมดรวมทั้งที่มีเชื้อสายไทยก็มีนะครับ แล้วก็เริ่มไต่เต้าเข้ามาเป็นสสสวนะครับ
อา
อีกสักพักหนึ่งก็จะเป็นผู้แข่งขันที่จะมาเป็นประธานาธิบดี
อา
ก็ต้องใช้เวลาอีกสักประมาณสิบปีครับคุณวัฒนพงศ์ครับ
อีกสิบ ปีเลย คือมีคนเริ่มจับตามองเชื้อสายอินเดียก็มีใช่ไหมครับ แล้วก็แน่นอนเราเพิ่ง ท เราก็รู้อยู่แล้วว่า เอ่อ เอ่อ นายกซูนัก ซูแน็ก ของ ของอินเดียก็ ก็ขึ้นมา มาเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของคนอังกฤษไป ได้ นะครับ ในขณะที่อเมริกาก็มีการจับตามองเชื้อสายอื่น ๆ ใช่ไหมครับอาจารย์ เชื้อสายอื่น ๆ ที่ไม่ได้เป็นคนผิวขาวผมทองว่างั้นเถอะ ก็ ก็จะมีโอกาส โอ้โฮ แต่ต้องรออีก สิบ ปีเลยเหรอครับ?
ก็ตอนนี้คนรุ่นโดยเฉพาะเชื้อสายลาตินอเมริกา
อืม
นะครับที่พูดภาษา
อืม
สเปนนะครับที่เรียกว่า
ครับ
Spanish speaking
Hispanic ครับ อะฮะ
ซึ่งตอนนี้ประชากรของสหรัฐที่จะพูดภาษา สเปนเนี่ยจะมีมากกว่าประชากรผิวขาวที่พูดภาษา
เออครับ
อังกฤษทั่วไปนะครับแล้วก็ตัวแทนของหลายมลรัฐนะครับทั้งทางนิวยอร์กนะครับทั้งทางฟลอริดาก็จะเห็นตัวแทนพวกนี้ขึ้นมาเป็นผู้ว่าการรัฐที่เข้มแข็งและประสบความสำเร็จหลายคนแล้วนะครับ
ครับครับ ครับ อา ครับ
ก็อีกไม่นานนะครับ สิบปีนี้ก็แค่เลือกตั้งอีกแค่สมัยเดียวนะครับก็คือประมาณสี่ปีถึงแปดปีก็อาจจะสักสองสมัยไม่เกินนะครับ
ครับ สองครั้งอาครับ ครับๆ
ก็จะเห็นนะครับ
ครับ
อย่างน้อยๆก็ รองประธานาธิบดีคราวหน้าเนี่ยเราอาจจะเห็น
อืม ๆ ๆครับ
นะครับตัวแทนของผิวสีต่างๆขึ้นมามากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าน่าติดตามดูนะครับแต่ในขณะเดียวกัน
เออ น่าติดตามมากใช่ครับครับ
สังคมอเมริกันก็ยังเป็นผิวขาวอยู่นะครับถึงแม้จะเป็นชนกลุ่มน้อยไปแล้วนะครับ
ฮะ <chuckles> ค่ะใช่อาจารย์
แล้วก็
เป็นชนกลุ่มน้อย คือตอนนี้เราจะเห็น Soft Power ของเขา อะ ดู Hollywood Hollywood จะมีหนังที่เจาะกลุ่ม อย่างเงี้ยพูดภาษาสเปนอ่ะอย่างเงี้ยล่าสุด Blue Beetle เนี่ยหนังหนังหนังซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยก็ออกมาอาจจะสำเร็จไม่มากนัก แต่ว่ามันก็เห็นว่าบางทีก็จะมีเอ่อชาวอินเดียเป็นเป็นพระเอกนางเอกคือคือ ตลาดเนี่ยพอมันใหญ่ขึ้น มันก็จะมีการผลิตของที่ตลาดเหล่านั้นเนี่ยต้องการจะเสพ มันก็เป็นเรื่องของทุนนิยมนะครับ แต่มันก็จะสะท้อนความเป็นไปของสหรัฐอย่างที่อาจารย์ปณิธานตั้งข้อสังเกต คนผิวขาวจะกลายเป็นคนกลุ่มน้อย แต่ว่ายังครองอำนาจ มันจะเหมือนแอฟริกาสมัยโบราณไหมฮะอาจารย์แอฟริกาใต้อะไรแบบนี้ฮะ
อันนั้นก็น่าน่าเป็นห่วงใช่ครับแต่ว่าอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่า ประชากรบางส่วนก็ยังก้ำกึ่งอยู่นะครับ
ฮะ
แล้วก็แต่ว่าของแอฟริกาใต้เนี่ยชัดเจนเลยนะครับว่า
ชัดเจนฮะ
ว่าเป็นคนผิวขาวเข้าไปครอบครอง
ผิวขาวส่วนน้อยมากอืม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 
นะครับ แต่ว่าอเมริกันก็มีประวัติศาสตร์อย่างนั้นนะครับเข้าไปครอบครอง
อ่าครับ
ทวีปอเมริกาเหนือของ
ครับ
ประชากรที่มีอยู่แล้วอย่างเช่นอินเดียนแดงนะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งหมดเนี้ย
ฮะ
การผสมผสานระหว่างชาติพันธุ์ต่างๆของอเมริกันในอดีตเนี่ยประสบความสำเร็จมากนะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยก็มีปัญหาเยอะขึ้นมาอย่างที่เราทราบกันนะครับทั้งผิวสีก็คือผิวดำแล้วก็ผิวเหลืองหรือว่าชาวเอเชียนะครับเป็นสองกลุ่มที่
อืม ครับ
ถูกต่อต้านนะครับแล้วก็ถูกมองว่าเป็นอะไรที่สร้างปัญหานะครับอันนี้ก็
อืมอืมอืม
กลายเป็นโดยเฉพาะผิวเหลืองหรือว่า
อืม
หรือว่าชาวเอเชียซึ่งไปถูกผูกโยงกับจีนนะครับ
อ่า
ก็เลยทำให้เป็นปัญหาทั้งที่ญี่ปุ่นเอง
ก็เหลือง
เกาหลีใต้เองเป็นพันธมิตรที่แนบแน่นของสหรัฐนะครับ
<laughs> ใช่ใช่และเหลืองด้วย
แต่ว่า
<laughs> ฮะ
หลายคนรวมทั้งลุงวิชาญที่เสียชีวิตไปที่เป็นคนไทยที่โดนทำร้าย
ครับ อ๋อใช่จำได้ครับ
ก็ก็ถูกนึกว่าเป็นคนคนจีนนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหา
ครับครับ ใช่ ครับครับ
ที่ต้องไปแก้กันครับ
ครับที่อเมริกาก็ก็ก็เป็นเรื่องใหญ่ของสังคมคนไทยที่นู่นจำได้เรารายงานกันอยู่ด้วยนะฮะอาจารย์ครับที่มือที่พูดมาทั้งหมดนี้เกริ่นนำเป็นเรื่องภูมิรัฐศาสตร์อาจารย์ไทยบนเวทีโลกกับการเปลี่ยนรัฐบาลมีอะไรที่อาจารย์จะพูดถึงรัฐบาลบ้างในฐานะที่นักการเมืองเปลี่ยนแปลงนักการเมืองเปลี่ยนไปสังคมเปลี่ยนไปแต่อาจารย์ปณิธานอยู่มาตลอด
ครับก็ไม่ น่า เป็นห่วงมากนักในแง่หนึ่งนะครับว่า
ครับ
ว่าว่ารัฐบาลหลายรัฐบาลนโยบายต่างประเทศก็ไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับ
ฮะ
เพียงแต่ว่าอาจจะมีจุดเน้นย้ำที่ชัดเจนขึ้นในแต่ละรัฐบาลอย่างเช่นสนับสนุน ฝ่ายประชาธิปไตยหรือว่า สิทธิมนุษยชนมากกว่าบางรัฐบาลแต่ว่าก็ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงจุดยืนที่รักษาผลประโยชน์ของประเทศ
อือฮึ
นะครับแล้วก็รักษาความสัมพันธ์ที่ดีขณะนี้ไทยมีศัตรูน้อยมากนะครับแล้วก็มีเพื่อนเยอะมากที่สุด
ฮะ อืม
ในเวทีโลกประเทศหนึ่งเลยนะครับแล้วก็เป็นประเทศที่น่าคบหาสมาคมน่ามาเที่ยวมาพักผ่อนมาลงทุน
ครับ
ลงทุนนี่อาจจะน้อยหน่อยเพราะว่ามันมีเรื่องปัจจัยการแข่งขันทางเศรษฐกิจนะครับ
อือฮึ
ซึ่งตรงนี้ครับจะกลายเป็นประเด็นที่จะต้องแก้
อืม
ทำให้ประเทศไทยน่าลงทุนมากขึ้นนะครับแต่ว่า
ครับ
ในภาพรวมการขัดแย้งของมหาอำนาจนี่ก็เป็นเรื่องที่จริงๆประเทศไทยเชี่ยวชาญอยู่แล้วนะครับเชี่ยวชาญหมายความว่าในที่สุดแล้วประเทศไทยก็อยู่ข้างผู้ชนะเสมอนะครับแต่คราวนี้อาจจะซับซ้อนมากขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นสองข้อที่ควรระวังนะครับก็
อืม
สร้างความมั่นใจในการลงทุนกลับมาให้ได้ภายในระยะเวลาสั้นนะครับซึ่ง
ครับ
จะไม่ง่ายเหมือนเดิมนะครับแล้วก็พยายาม เดิน นโยบายระหว่างประเทศให้ดีระหว่างสองมหาอำนาจที่กำลังขัดแย้งกันอยู่สองกลุ่มใหญ่ๆ
ครับ
ซึ่งขณะนี้กำลังกำลังจัดระบบนะครับโครงสร้างใหม่ในเรื่องความมั่นคงในประเทศ ของตัวเองแล้วก็ของเอเชียครับ
ครับ คือ คือการสู้กันรอบนี้ระหว่างมหาอำนาจมันคงไม่ชนะแพ้กันเร็ว ๆ ไม่ชนะแพ้กันเด็ดขาด มันแพ้ชนะกันเป็นคราว ๆ ไป เรื่อง ๆ ไป ใช่ไหมอาจารย์ อาจารย์ครับ การเปลี่ยนรัฐบาลรอบนี้มันคงไม่ได้เป็นการยูเทิร์นหรือว่ากลับหลังหันในทิศทางต่างประเทศหรือจุดยืนบนเวทีโลกหรือภูมิรัฐศาสตร์ของไทย จน จน จนต้องน่ากังวลใช่ไหมอาจารย์มองอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
เอ่อใช่ครับก็ไม่ไม่เคยเกิดขึ้นในลักษณะที่ หันหลังกลับ
อืม
บ่อยครั้งนะครับ
อืม ๆ ๆ ๆ
อาจจะมีบ้างในช่วงสงครามนะครับ
ครับ ครับ
เราก็สามารถประคับประคอง ตัวเองได้นะครับแต่ว่าแต่ว่าอาจจะมีบางเรื่องที่ทำให้เราเข้าไปสู่ความขัดแย้งได้อย่างเช่นอีกไม่กี่
อืมๆ
วันเราก็จะต้องมีการซ้อมรบร่วมกันกับอาเซียนใน
อืม ครับ
ทะเลที่ใกล้ๆกับทะเลจีนใต้ซึ่งตอนแรกอินโดนีเซียเสนอให้ซ้อมรบเป็นทะเลจีนใต้เลยนะครับเพราะฉะนั้น
ครับครับ
เราก็ส่งสัญญาณชัดเจนว่าอันนั้นเราคงทำไม่ได้
ห้า
นะครับแล้วก็มีการขยับพื้นที่ออกมานะครับเราอาจจะส่ง
ครับ ครับ
กลุ่มผู้สังเกตการขนาดเล็กเข้าไป
อา
ก็ได้เพื่อไม่ให้จีนหรือว่าประเทศอื่นๆมองว่าเรา
ๆเราเลือกข้างเกินไปอืมๆ
ร่วมมือกดดันจีนนะครับแต่ในขณะเดียวกันถ้าเปลี่ยนจุดยืนส่งกองกำลังขนาดใหญ่ไปอันนี้จะเป็นปัญหาได้เหมือนกันนี่เป็นต้นตัวอย่าง
อาครับครับ
ความละเอียดอ่อนอยู่ตรงนั้นนะครับคุณวัฒนพงศ์ครับ
ครับ ครับ ครับเราก็มีซ้อมรบกับจีนบ้าง ผมเห็น เอ่อ ในภาพข่าวก็ไม่ได้แพร่หลายมากนัก แต่ก็ ก็มีความสัมพันธ์กับจีนทางด้านการทหารในแง่การ ในแง่การซ้อมรบร่วมกันอะไรก็มีบ้างใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับมีครับมีเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้ครบทั้งสามเหล่าทัพแล้วนะครับกับจีน
ห้าๆอา ครับๆอา
กับสหรัฐนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ
อันนั้นยาวนาน
ซ้อมรบกันมานานนะครับเพราะฉะนั้น
ร้อยเก้าสิบปีครับ ครับอืม
เราก็ต้องสร้างสมดุลใหม่ที่
อือ ๆ ๆ
เราประกาศเป็นนโยบายต่างประเทศใหม่ไปแล้วเมื่อหลายปีก่อนนะครับว่าไทยจะสร้างสมดุลใหม่
ครับ ห้า
ในการเมืองเราไปประกาศที่สิงคโปร์นะครับนายกรัฐมนตรีเราก็ก็ถือว่าถ้าสร้างได้จริงอย่างที่ประกาศไว้นะครับปัญหาก็จะน้อยลงครับ
ครับครับ ครับ ครับ การ การเมืองข้ามขั้วสลายความขัดแย้ง อาจารย์มองไงฮะ
เอ่อก็ถือว่าเป็นพัฒนาการอีกอันหนึ่งนะครับ
ฮะ
ที่ หลายคนคาดไม่ถึงนะครับแต่ว่าก็เป็นธรรมชาติทางการเมืองนะครับ
อืม ครับ
ที่ต้องตกลงสานผลประโยชน์กันแต่ว่าความขัดแย้งก็ยังเป็น
ฮะ
เรื่องที่ต้องระมัดระวังนะครับความขัดแย้งพื้นฐานก็มีในแง่ของตัวบุคคลสำคัญในกลุ่มการเมืองต่างก็ยังไม่ลงตัวนักนะครับแล้วก็จริงๆประเด็นในการทำงานก็จะเกิดความขัดแย้งอีกหลายเรื่องตามมาก็ต้องต้องติดตามดูให้ดีครับ
ครับ อาจารย์สุดท้าย
ครับขออนุญาต คุณวัฒนพงศ์ครับเพลินครับที่
สุดท้ายแล้วครับอาจารย์ครับอาจารย์คำถามสุดท้ายจริงๆเลยฮะทราบว่าอาจารย์ต้องไปแล้วผมผมใช้เวลาเลยไปนิดนึงอาจารย์คุณโทนี่กลับไทยครับอาจารย์สั้นๆ ข้อสุดท้ายอาจารย์เห็นอะไรครับ
เอ่อ เห็นว่าเรายังจัดการได้ไม่ลงตัวนะครับแต่ว่าวันที่สองวันที่สามอาจจะดีขึ้นนะครับระบบราชการเองที่ว่ากันว่าพร้อมก็ถูก ตั้งข้อครหาหลายเรื่องนะครับอันนี้จะเป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้เกิดวิกฤตหรือไม่นะครับจะต้อง
โอ้
ใช้มาตรฐานเดียวกันแล้วจริงๆอาจจะต้องใช้มาตรฐานที่พูดง่ายๆว่าคนธรรมดาคิดว่ารับได้ไม่เป็นมาตรฐานพิเศษก็หมายความว่าอาจจะต้องลำบากมากขึ้นกว่าคนธรรมดาด้วยซ้ำนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องที่ท้าทายที่สุดนะครับว่าเข้าระบบแล้วจะต้องให้เป็นปกติที่สุดนะครับแล้วก็ไม่ได้รับการปฏิบัติอะไรที่เป็นปัญหานะครับขณะนี้สื่อส่องนะครับกล้องดูทุกเรื่องเลยนะครับ
โอ้ ฮ่าฮ่า ครับ อืม อืม ครับ
เรื่องทรงผมเรื่องชุด
ครับผม เออ
นะครับ
ฮ่าฮ่า
เรื่อง สภาพความเป็นอยู่อันนี้ต้องต้องระวังมากอาจจะเกิดวิกฤตได้ง่ายๆนะครับแล้วก็ทำให้หลายคนที่ตั้งใจดีอาจจะกลายเป็นปัญหาแล้วก็อาจจะมีคดีความตามมาด้วยซ้ำครับ
ฮ่าฮ่า ครับ อืมขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ รบกวนครับ สวัสดีครับ
ครับนี่ครับ
เอฟ เอ็ม ร้อยห้า Smile Thailand